สกลสตอรี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกล สตอรี่ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆ ที่จังหวัดสกลนครค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านมีชัยฟู้ดค่ะ ที่นี่เขาทำอะไรกันนั้นตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ผ่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนแม่ผ่องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางผ่องหมอกมีชัยค่ะ เป็นผู้ดูแลกิจการของมีชัยฟู้ดค่ะ
ค่ะแม่ผ่องค่ะมีชัยฟู้ดของเราอะค่ะ
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกเราก็จะมาทำปลาร้าผงแกง แล้วก็ปลาร้าผงส้มตำ แล้วก็มาทำผงแกงอ่อม
ค่ะ
แล้วก็ผงใบยะนาง
ค่ะ เห็นว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาใช่ไหมคะ มีตัวไหนบ้างคะ
ค่ะ มีผงปรุงรสน้ำจิ้มเนื้อ สูตรขมกับสูตรเปรี้ยวค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับใครที่แบบชอบคนละแบบกันเนาะก็มีให้เลือกทั้งสองสูตรเลยค่ะแล้วก็เห็นว่ามีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะคุณแม่ตัวนี้
ค่ะ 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 มีผงปรุงรสลาบนะคะ อีสานค่ะ มีสองสูตรเหมือนกันค่ะ
ก็มี อ๋อก็มีสองสูตรเหมือนกันค่ะเห็นว่าวันนี้คุณแม่จะพาเราไปทำลาบกับทำน้ำจิ้มโดยใช้ผงปรุงรสของเราเนาะโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองทำดีกว่านะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ทำลาบแล้วก็น้ำจิ้มเนื้อเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่าค่ะคุณแม่ชิมกันเลยค่ะ
ค่ะ
หนูขอชิมลาบก่อน สีสันน่าทานมากเลยนะคะ
สลับเผ็ดก่อนสละเนาะ
รสชาติคือแบบ โอเคเลยนะคะทุกคนที่แรกคิดว่าแบบ มันเป็นผงสำเร็จรูปเนาะมันน่าจะแบบ กลิ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่เข้าเครื่องมากแต่ว่าพอชิมแล้วก็คือแบบครบเครื่องมากค่ะเดี๋ยวเราชิมน้ำจิ้มกันดีกว่า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มขมใช่ไหมคะ
ขม ค่ะ
ชิมขมก่อน มันขมมากไหมคะแม่
ขมอร่อย พอดี ชิมดูก่อน ขมอร่อย
ขมกำลังดีเลยค่ะกลมกล่อมมาก คุณแม่ชิมไหม เดี๋ยวเราแบ่งเราชิมเปรี้ยว
ส่วนมากแบบขมเขาจะใช้กันเนื้อวัวนะคะ
ใช่ไหม
ถ้าแบบขมค่ะ เขาจะไปทำจิ้มจุ่มค่ะ
โอ้จิ้มจุ่มซอยจุงี้บ่แม่โอ
ค่ะจิ้มจุ่มซอย้จุค่ะ
แต่ว่าเราหมูจุไปก่อน <laughs> ไม่ใช่จุแล้วมันสุกแล้ว
เอาห
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวนะคะ
มูจุก่อน
สีสันแบบ น่าทานมาก ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ ไม่ชอบแบบรสชาติขมๆตัวเนี้ย ดีเลย อร่อยมากค่ะคุณแม่ ค่ะหลังจากที่เราชิมอาหารไปแล้วนะคะ ก็คือรสชาติแบบกลมกล่อมได้ที่ตามตำรับอีสานมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ผ่องมากนะคะ
ค่ะ
ที่ช่วยแบบพาเราทำ ลาบแล้วก็น้ำจิ้มเนื้อค่ะ โดยใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปของมีชัยฟู้ดค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อสอบถามสั่งซื้อ เดี๋ยวหนูจะทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะ และสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย